น้องนะครับ วันนี้ก็พามาเที่ยว สะพานข้ามแม่น้ำแควจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ก็ผมอาจจะพาในมุมเที่ยวของผมนะฮะที่อาจจะไม่เหมือนใคร
Okay.
ก็ลองดูเดี๋ยวตามไปดูครับเนี่ยสะพานเนี้ย สร้างขึ้นเมื่อสมัยสงครามที่สงครามโลกครั้งที่สองนะครับ ที่ ญี่ปุ่นบุกเมืองไทย เส้นทางนี้ก็เรียกเส้นทางสายรถไฟสายมรณะนะครับ ที่จะไปสิ้นสุดที่สถานีนี้ก็เป็นสะพานเหล็กนะครับ
สถานีรถไฟไทรโยค
ที่ ส่วนใหญ่ คนผู้ผู้สร้างนี่ก็เป็นชาวต่างชาติแล้วส่วนใหญ่เป็นฝรั่งนะครับหรือเป็นชาวยุโรปนะฮะนี่นะครับ ก็อยากให้ดูสะพานทุกชิ้นเนี่ยเป็นเหล็กยังเป็นเหล็กเก่าในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองที่ยังอนุรักษ์ไว้อยู่นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดู สะพานนี้จะข้ามแม่น้ำแควนะครับ ซึ่งเป็นแม่น้ำที่สวยแห่งหนึ่งของประเทศไทยเมื่อไปรวมกันก็จะกลายเป็นแม่น้ำแม่กลองนะครับ ก็เดี๋ยวเราตามไปดูกันว่า มีอะไรบ้าง ช่วงภายหลังนี่เห็นฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นองค์พระเจ้าแม่กวนอิมเนี่ยเดิมที เมื่อยี่สิบกว่าปีแล้วตรงนี้ไม่มีเลยนะครับ มันเป็นป่านะครับ ก็ มาสร้างเพิ่มขึ้นนะฮะให้ความสวยงาม เดี๋ยวเราเข้าไปดู พาไปเดินชมดูสะพานกันนะครับ พิพิธภัณฑ์สงครามนะครับ ที่รวบรวมเก็บนะครับ ยุทโธปกรณ์แล้วก็การดำรงชีพในสมัยเขาทำสงครามกันนะครับ เข้ามาสู่ด้านในนะครับ จะมีสองอาคารอาคารที่แสดงทางซีกซ้ายแล้วก็ซีกขวา เดี๋ยวเราจะเริ่มเข้าที่อาคารทางซีกซ้ายก่อนนะครับ แล้วก็จะวนมาถึงอาคารซีกขวาแล้วก็ลงไปข้างล่างนะครับตามผมเข้าไปดูข้างในว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ยังไง เป็นที่สักการะก็ยกมือไหว้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างในว่ามีอะไรบ้างนะครับ ที่เขาเก็บสะสมไว้นะครับ เริ่มแรกก็เป็นปืนในสมัย ต่างๆนะครับ ของสะสมนะครับ ปืน โบราณนะที่ที่มีอยู่นะครับ มาลองดูนะครับปืนรุ่นต่างๆ สวยงามมากครับ เดี๋ยวเดินชมไปเรื่อยๆนะครับ ชั้นหนึ่งนะครับ นี่อยู่ในอาคาร ฝั่งซีก ซ้ายของเรานะครับ เป็นอาคารชั้นที่หนึ่งนะครับ เป็นที่แสดง ของปืนโบราณนะครับ ครับก็มีจิตรกรรมฝาผนัง ไม่แพ้เป็นลวดลายการเขียนมือนะครับ ของช่างในจังหวัดใกล้เคียงทั้งเมืองกาญราชบุรี เท่าที่อ่านจากประวัตินะเขาเกณฑ์คนมาเขียน ภาพต่างๆบนทั้งผนังแล้วก็ ฝ้านะครับ โอ้สวยงามมากครับ ลองดูจากภาพที่ผมถ่ายให้ท่านดูนะครับ รู้สึกอลังการงานสร้างมากเลยครับ สมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ เก็บแล้ว แสดงนิทรรศการให้เราชมนะครับว่า มีอาวุธอะไรบ้างเครื่องแต่งกายเป็นยังไงนะครับแล้วก็มีรูปภาพในอดีตที่เป็นฟิล์มขาวดำที่ก็ถ่ายเก็บไว้นะครับเดี๋ยวเรา พาเข้าไปชมด้านในกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง นี่คืออาวุธปืนของทหารญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็เงินนะครับ ที่ถูกผลิตขึ้นมาเพื่อใช้ในสงครามโลกครั้งที่สองนะครับนี่ครับไฮไลท์เงินนะครับที่ทหารญี่ปุ่นได้ขนเขาเรียกว่าตู้เซฟนะฮะไม่ได้ทองนะฮะนี่โกโบริ ตู้เซฟอันนี้เนี่ยเป็นเงินเป็นมัดๆที่ถูกพิมพ์มาจากประเทศญี่ปุ่นเพื่อมาใช้ ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองที่ ประเทศไทยนะครับก็แล้วก็ประเทศละแวกอาเซียนนี้นะครับเป็นแบงค์เป็นมัดๆเลยครับดูครับโอ้โหสมัยก่อนนี้ ยังไม่เป็นที่ยอมรับนะฮะแต่ทหารญี่ปุ่นก็ได้บังคับให้ใช้ในละแวกนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นมอเตอร์ไซค์นะครับนะ ที่ใช้ในในศึกสงคราม ในละแวกนี้นะครับดูครับสวยมีคุณค่านะครับ ได้รู้พิษของสงครามเป็นยังไงบ้างครับ นี่ครับมอเตอร์ไซค์นะครับ ชุด เสื้อผ้า ชุดเสื้อผ้าของทหารญี่ปุ่น เครื่องอ่านี่ก็ถังน้ำมันของเครื่องบินรบญี่ปุ่น อันนี้ก็เครื่องพิมพ์นะครับ หนังสือของทหารญี่ปุ่น อันนี้ก็เป็นเตียงทำฟันนะครับและอุปกรณ์ทำฟันของทหาร ญี่ปุ่นนะฮะในอดีตนะฮะลองดูครับโอ้โห ผมก็ไม่เคยเห็นนะฮะมีคุณค่าทั้งนั้นเลยครับ สวยมากฮะนี่เครื่องมือในอดีตที่ก็ถือว่าทันสมัยมากนะครับในการทำฟันนะครับ อันนี้ก็เป็นรถที่นายทหารผู้ใหญ่ มีพลขับของทหารญี่ปุ่นนั่งนะครับเป็นรถมอเตอร์ไซค์นะครับ อืม เชลยศึกนะครับนี่ฮะกองทัพญี่ปุ่นได้ใช้เป็นที่ขังเชลยศึกในสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ พวกที่ขัดขืนการก่อสร้างสะพานนะครับ เขาจำลองมานะฮะ อันนี้ก็เป็นการแสดงบรรยากาศการสร้างสะพานนะเชลยศึกก็ไม่ได้มีเสื้อผ้าอะไรก็มีทหารคุมอยู่นะ นี่เขาจำลองมานะครับ การ ที่สำคัญเนี่ยนะครับ ผมว่าที่นี่เป็นที่แห่งหนึ่งที่เราควรจะมา ได้ทัศนศึกษาเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของชาติไทย แล้วก็ประวัติศาสตร์ของ สงครามโลกครั้งที่สองนะที่รวบรวมเก็บพิพิธภัณฑ์ สิ่งของมีค่านะครับเพื่อเป็นอนุรักษ์ให้เยาวชนรุ่นหลังหรือคนที่อยาก ได้เรียนรู้ได้เห็นพิษภัยของสงคราม การใช้ชีวิตดำรงอยู่ในช่วงสงครามคิดว่าครบหมดแล้วนะครับก็สุดท้ายนี่ก็อยากจะฝาก อี พี สองนะกินเที่ยว by สยามนะครับ การมาเมืองกาญนี่ก็ไม่ไกลนะครับ ใกล้ๆจากกรุงเทพเองระยะทางไม่เกินหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกิโล ก็ช่วยฝาก อี พี สองของผมนะครับกินเที่ยว by สยามช่วยกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ